ล่าสุด เฟซบุ๊ก ของ ไอ เอ็ม เอ็น เครือข่ายชนเผ่าพื้นเมือง รายงานว่านายพิบูลทุวมณฑล เครือข่ายชาติพันธุ์อมก๋อยยืนยันว่าหมู่บ้านแม่เกิบตั้งรกรากในพื้นที่แห่งนี้มากกว่า หนึ่งร้อย ปี ส่วนใหญ่จะนับถือผีประกอบอาชีพปลูกข้าวไร่หมุนเวียน และเลี้ยงสัตว์เช่นวัวควาย หมูและไก่เป็นต้น มีประปาภูเขามีน้ำใช้ตลอดทั้งปี สภาพการเดินทางมีสองทาง คือทางจากบ้านท่าสาลาเท ประมาณ หก กิโลเมตร เดินทางจากแม่ฮองกลางประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ขณะที่จำนวนประชากรสำรวจเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีทั้งหมด สี่สิบห้า ครัวเรือน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน เป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงโป นับถือความเชื่อดั้งเดิม ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ยังมีการทำไร่หมุนเวียนเช่นเดียวกับชุมชนกะเหรี่ยงอื่นๆในอำเภออมก๋อย ส่วนกรณีที่โฆษกกอรมนยอมรับว่าเอกสารกอรมนภาคสาม สรุปราคากลางก่อสร้างโซล่าเซลล์อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่จำนวน สี่สิบห้า ล้านบาทเป็นเรื่องจริงนั้น นายพิบูลได้เปิดเผยว่าในฐานะคนในพื้นที่ยังไม่เคยเห็นการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์โครงการของทางกอรมนแต่อย่างใด